ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่งทับสี่ของคุณครูแบงค์นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียน การอ่านสระบวกกับพยัญชนะกันนะ พยัญชนะกับสระนี่ตัวแรกเลยครับตัวนี้คือตัวอะไรลูกตัวนี้ อ่า ตัวยออะไร ยอยักษ์นี่ยอยักษ์ยอยักษ์ยอยักษ์กับสระอะไรลูก สระอานักเรียนหลายคนอาจจะเรียนมาแล้วนะครับใน ประถมในอนุบาลนะครับขอโทษทีนะครับอ่ะต่อไปจะเป็นการ บวกจะเป็นการรวมกันของ ตัวยอยักษ์และสระอาอ่ะนี่คุณครูก็เอามาบวกกันปั๊บบวกกันจะเท่ากับคำว่า ใครอ่านได้มั่งยออา ยออายาเองนะครับนี่บวกกันเสร็จแล้วมันจะออกเป็นรูปแบบนี้นะ ยอยักษ์จะอยู่ด้านหน้านะครับสระอาจะอยู่ด้าน ด้านอะไรลูก ด้านหลังนั่นเองนะครับ ต่อไป ต่อไปนี่ตัวอะไรลูกเอ้ย ตัวอะไรลูกขอ ขอไข่อา ขอไข่ครับขอไข่กับตัว สระอาเช่นเดิม เดี๋ยวเราเอามาบวกกันนะครับบวกกัน บวกกัน ปุ๊บปุ๊บจะเท่ากับคำว่า ขออาขานั่นเองนะ ขออาขานะครับมันกันเลยอยู่ด้านหลังขอไข่อยู่ด้านหน้า ใครดูแล้วก็ นำสมุดที่ครูแจกไปนะครับขึ้นมาเขียนตามเลยขออาขาปออาปาปออาพาคำต่อไป อ่าคำต่อมานะครับคำต่อมาก็เป็นนี่ตัวอะไรลูก ตัวอะไรนี่ตัวอะไร ครูวงปั๊บนี่ตัวอะไรลูกตอ ตัวอะไรตอเต่าอ่ะบวกกับ สระ สระลูกสระอาเหมือนเดิมอ่ะบวกกันจะเท่ากับ คำว่า ตออาตา หลายคนเริ่มที่จะอ่านได้แล้วหลายคนที่ยังไม่ได้ก็ฝึกนะลูกพยัญชนะตัวแรกสระตัวสองตออาตากออากา ไล่เรื่อยไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วตัวนี้อ่ะนักเรียนเขียนตามในสมุดเลยนะครับให้ผู้ปกครองดูนะต่อไป นี่ตัวอะไรคุณคุ้นไหม ตัวอะไรเอ่ยมันนี่ นี่ตัวอะไรลูกนอ นอหนู อ่าถูกต้องนอหนูบวกกับสระ สระอา บวกกัน นะครับ บวกกันบวกกันจะเท่ากับคำว่านออา นา อืมนออานานั่นเองนะครับนออานาใครอ่านได้นะครับในหนังสือที่ครูให้ไปก็มีนะ ในหน้าหนึ่งถึงหน้าสิบแปดประมาณนี้นะครับ คำต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมสุดท้ายแล้วนะครับคำว่าตัวนี้ตัวอะไรลูก ไม่ใช่พอพึ่งเมื่อวานเรียนพอพึ่งไปแล้วครั้งที่แล้วเรียนพอพึ่งไป นี่มันตัวพอ พอพานพอพานวางตั้ง กับสระอะไรลูกสระอานี่ลากข้างแบบนี้นะ อ่ะเรา บวกกันบวกกันจะเท่ากับคำว่าพอ พอ อา อะไรลูกพออาพา พออาพานะครับพออาพานะ อ่ะโอเคใครที่อ่านทั้งหมดแล้วย้อนคลิปกลับ ไปดู นะครับเขียนตามและใครที่ส่งแล้วดีมากส่วนใครที่ยังไม่ส่งก็ นำส่งครูด้วยนะครับเป็นคลิปวิดีโอแบบที่ครูแจ้งไปในไลน์กลุ่มนะครับคุณแม่คุณผู้ปกครองทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้เป็นบทเรียน สำเร็จรูป วิชาภาษาไทย ของครูแบงค์โรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยสถานการณ์ โรคระบาดตอนนี้มันกำลังรุนแรงนะครับฝากคุณครู และผู้ปกครองทุกท่านช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพและดูแลลูกศิษย์และดูแลลูกของตัวเองด้วยนะครับนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ